sparring กับซุปเปอร์บอนก่อนรับ 20 ล้าน บัวขาวปะทะแสนชัย เป็นที่ถกเถียงและสงสัยกันว่า คู่นี้จะเป็นแค่มวยโชว์หรือต่อยกันจริงจัง เพราะข่าวล่าสุดบอกว่าบัวขาวรับค่าตัวถึง 20 ล้าน และคู่นี้ไม่มีเสมอต้องหาผู้ชนะให้ได้ ส่วนใครจะเป็นฝ่ายชนะนั้น ลองดูว่าบัวขาวรับมือซุปเปอร์บอนได้ประมาณไหน แสนชัยสู้กับซุปเปอร์บอนแล้วจะเป็นยังไง เช็คฟอร์มตอนเล่นเชิงกันหน่อย ดูกันสักหน่อยซิว่าถ้าบัวขาวต้องปะทะกับซุปเปอร์บอนเนี่ยจะออกมาประมาณไหน แม้จะเป็นการ sparring ก็ตามนะครับ นี่บัวขาวรัวไปซุปเปอร์บอนเตะคืน โอ้สวนคืนนะแล้วเข่าต่อเลย เจ็บลำตัว โอ้ยต่อยโดนนะ เต็มเต็มค้างเหมือนกันนะ สเต็ปดีมากครับ ซุปเปอร์บอน โอ้ย ต้องแน่นนะครับ เจอบัวขาวโอ้ยบัวขาว ง้างมาแต่ไกลเลย เกี่ยวแล้วเตะ ถีบนี่กังหันต้องลมซุปเปอร์บอนรัวไป โอ้ยลำตัวครับ ซุปเปอร์บอนโดนบัวขาวแทงแล้วลำตัวเหมือนกันอัปเปอร์คัตโอ้โห ซุปเปอร์บอนนี้ใช้หมัดได้ดีนะ นี่ แล้วหวดไปคืนไปบัวขาว เข้ามาระยะนี้นี่ มีการเตะทวิตด้วย แทงแทงหวดคืนซุปเปอร์บอนลำตัว ทันกันครับแทงบัวขาวสวนซุปเปอร์บอนสวนคือเวลาออกอาวุธหนักๆก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าให้ดูฟอร์มประมาณหนึ่งเนี่ยดูแสนชัยกับซุปเปอร์บอนต่อเลยครับซุปเปอร์บอนถีบเตะไปขาสลับลำตัว แสนชัยโอ้โหสเต็ปออกข้างดีนะ แสนชัยสเต็ปออกไปแล้วเกี่ยวครับซุปเปอร์บอนจะ up แต่แสนชัยก็สเต็ปเท้าออกไป แสนชัยจับแล้วเกี่ยวเอ้าล้มเอง แต่คืน นี่แอบจิ้มหน้าซุปเปอร์บอนกาดต้องแน่นนี่นี่นี่ โอ้โหโอ้โห อาวุธเร็วเหมือนกันนะแสนชัย เอาล่ะมาดูระหว่างบัวขาวกับแสนชัยนี่โอ้โหบัวขาวถีบตูดนะครับ แล้วนี่บัวขาววางแล้วตามนี่โอ้โหโอ้โหโดนเต็มๆนี่เตะแสนชัยเตะก้านคอบัวขาวเอาคืน อัดไป นี่โอ้โหปังกระโดดแล้วก็ทุบ เกี่ยวลงไป แล้วกระโดดโอ้โหท่านี้ทำยากนะ ต้องเป็นนักตะกร้อเท่านั้นนะครับ ถึงจะทำแบบนั้นได้ นี่หือเอ้า ราชตะปะทะต้นน้ำมวยสตรีทบายชกเสร็จเล่นกล้าม นี่ครับฝากคู่นี้ด้วยราชตะ กำลังจะปะทะกับต้นน้ำครับต้นน้ำคนที่ใส่ head guard ครับส่วนคนไม่ใส่ head guard คือราชตะดูตอนที่ sparring กันครับ แต่ว่าวันที่ชกจริงเนี่ยจะไม่เล่นกันเบาๆครับจะใส่ 100%เต็ม
นี่ตบมัดเลย น่า
ในวันที่1ที่จะถึงนี้ ผลจะเป็นยังไงรอดูนะครับคู่นี้ กติกาที่สองคนนี้จะเจอกันเป็นกติกามวยไทยแต่ไม่ใส่นวม ซึ่งโดยปกติแล้ว อาวุธที่ร้ายกาจก็คือศอก เพราะว่าศอกไม่ได้ถูกหุ้มนวม แต่มือถูกหุ้มนวมเอาไว้ แต่เมื่อเอานวมออก นั่นแปลว่าหมัดจะทั้งอันตราย และมีช่วงที่ยาวกว่าศอก เอาจริงๆถ้าเกิดว่าสู้กันแบบ ไม่ใช่มวยโชว์นะ อาจมีคนโดนน็อกก็ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นมวยโชว์ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่ง แต่สำหรับคู่ระหว่างบัวขาวกับแสนชัยตอนนี้ผมมีในใจแล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ และคุณล่ะครับ และนี่คือคนเก่งคนเต็ม